Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับเนมเจมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับนี่ผมก็พามาดูเจ้า Lambretta V200 นะครับผมเป็นตัว GP 2021 ครับผมนี่เป็นสีดำครับผมมากับขนาดของเครื่องยนต์ 169 cc ครับ ตัวนี้เป็นการจ่ายน้ำมันด้วยหัวฉีดนะครับผม แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองประมาณ 23-25 โลต่อลิตรครับผม เรือนไมล์นะครับผมเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลอนาล็อกนะครับผมก็จะบอกครั้งตั้งแต่ วัดความเร็วครับผมตัวนี้ วัดรอบ ตัวนี้เป็น แบตเตอรี่ครับผมตัวนี้ก็เป็นเวลาบอกมีแล้วก็มีน้ำมันนะครับผมเป็นกิโล แล้วก็หน้าจอนะครับผมสามารถ เปลี่ยนสีได้7สีนะครับตัวนี้ผมจะบอกให้ดูตัวนี้ต้องรอให้เข็มมันตีกลับนะครับผม นี่ครับผมตัวนี้สามารถเปลี่ยนสีได้เองเลย7สีนะครับตัวนี้ เนี่ยสวยลงตัวเลยครับผม แล้วก็มาพร้อมกับสติกเกอร์ตัวใหม่นะครับผมแล้วก็เป็นหลอดไฟหน้า เป็น LED สีขาวสติกเกอร์ อะไรนี่นะ Special V200 นะครับผมตัวนี้ Special V200 แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีสติกเกอร์คาดขึ้นมา ครับผม ตัวนี้เป็นไฟท้ายครับผม ตัวนี้เป็นรถ automatic นะครับผมลืมบอกไปใช้น้ำมันเบนซิน 95 นะครับผม แล้วก็เวลาเราเปิด จะมีที่ชาร์จ USB นะครับผมจะอยู่ด้านล่าง ไม่ทราบว่าทุกคนเห็นไหม จะอยู่ข้างด้านล่างข้างในตรงเกะล็อกส่วนตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับผมเราจะเป็นคล้ายๆกับระบบ safety กันขโมยนะครับผมเราก็ล็อกไว้ มันจะสตาร์ทไม่ติดถ้าล็อกไว้ ครับผมเราลองมา เอาเป็นไฟสูง เป็นไฟเลี้ยว เรามีแต่ ครับผมเราลองมาสตาร์ทดูเลย
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man, it hurts.
ครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอ
I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.
จบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ครับ ตัว นี้ฝากไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมตัว
Working hella hard till they put me in the dirt.
นี้เป็น Lambretta V200 นะครับผม
Gonna go far, man, listen to my words.
ก็ใครเข้ามาดูแล้วอย่า ลืมกดไลค์กด
Gonna be a star, man, life's like a blur.
Subscribe ให้ช่องเน มเจมด้วยนะครับผม
When you're working this hard, yeah, you get what you deserve.
ก็กราบสวัสดีครับ
Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they